งงอะ
อันนี้มันอะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพิมพิม Everything Jingle Bell กริ๊กกริ๊ววันนี้นะคะ
พบกับพิมพ์พิมพ์ Everything Jingle Bell
พิมพ์กับพิมพ์นะคะ จะมาต่อเลโก้นะคะจากร้าน ทุกอย่างสิบบาท
ทุกอย่างสิบบาทนะคะชื่อร้านว่า Strawberry Club ค่ะ เดี๋ยวถ้าอยากรู้ว่าร้านอยู่ที่ไหนต้องดูให้จบคลิปด้วยนะคะ
อย่าลืมดูให้จบคลิปนะ ก็เลโก้ที่เราเอามาต่อวันนี้นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ
ใช่ค่ะ Food Street ค่ะ เป็นอาหารข้างทางนะคะ
ก็เลโก้ที่พิมพ์ซื้อมานะคะ มันมีให้ทั้งหมด หก แบบนะคะ ก็จะมีเป็นร้านพิซซ่าฮัทนะคะ
เห็นไหม
เอิ่ม เอิ่มโฟกัสสิคะ เออ แล้วก็มีเป็นร้านน้ำ ร้านขายน้ำนะคะทุกคน เออ มันจะแบบโฟกัสช้านิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นเอ่อร้านกาแฟนะคะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
เห็นหรือเปล่า
อะเปล่า
เห็นแต่คน
เห็นนะคะ โอเค
ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ ร้านโดนัท โดนัทช็อป ไม่เห็นเลย
<laughs> เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
เห็นไหมเอ่ย
เอ้า
เอิ่ม
มึงนะ
เอา เอา ใจเย็นๆ เออ นี่นะคะทุกคน
แล้วก็มีร้านไอศครีมค่ะ
ไอศครีม เห็นไหมคะเออ
นี่
นี่ไงชัดแล้ว
ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ ต้มผลไม้ ต้มผลไม้นะคะ
เออ มัน มัน มันเขียนว่าต้นผลไม้จริงๆนะทุกคน
ใช่ค่ะ fruit fruit tree fruit ผลไม้ tree ต้นไม้ ต้นผลไม้ อังกฤษเกรดสี่
ก็เดี๋ยวพิมจะสลับแล้วก็ให้พิมจับนะคะ อ่ะจับตาค่ะ ห้ามขี้โกงนะคะ ฉันจับตาจะเรียว
แอบดูแอบดู โอเค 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 ต่อต่อต่อพิมพ์
อ่ะ ของพิมพ์ก่อนเลย ได้อะไรบ้าง
พิมพ์ได้เป็นร้านพิซซ่าค่ะ
ร้านพิซซ่าแล้วก็อะไรคะ
ร้านพิซซ่า ต้นผลไม้อีกแล้ว เราเจอกันต้นผลไม้ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นร้านขายน้ำค่ะ
ร้านขายน้ำอุ้ยส่วนของพิมพ์นะคะ ได้เป็นร้านโดนัทที่มีแต่
มีแต่ร้าน
หน้าโดนัท <laughs> มีแต่หน้าร้าน
ไม่มีโดนัท
แล้วก็มีเป็นเอ่อไอศครีมกับร้านขายกาแฟนะคะ ก็พิมพ์จะต่ออันไหนก่อน
หรือว่าแบ่งแบ่งแบ่งกันต่อได้ไหม
ได้นะ อุ๊ย
เดี๋ยวพิมพ์จะเริ่มต่อเป็นอันนี้ก่อนค่ะ ร้านพิซซ่า
พิมพ์จะต่ออันไหนคะ
นี่ค่ะ พิมพ์ต่อเป็นร้านพิซซ่าค่ะ พิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
เอออยากกินเลยอะหิวมากคือตอนที่ก่อนจะถ่ายอะท้องร้อง
ถ่ายให้เสร็จก่อนต้อง
ทองลอง
ต้องถ่ายให้เสร็จก่อนค่อยกิน พิมพ์ต่ออะไรคะ
ทองอ่ะ
พิมพ์ต่ออะไร พิมพ์จะต่อร้านอะไร
ส่วนพิมจะตอบเป็นเออพิมต่อร้านอะไรดีอ่ะนี่พิมพิมพิมอยากกินโดนัทเดี๋ยวพิมจะตอบเป็นร้านโดนัทละกัน
อุ้ยมีแต่แป้ง
โอ้มีแต่อะไรก็ไม่รู้อ้วนตุ๊บป่อง
เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยค่ะ
อ้าวพิมมองไม่เห็น
พอดีเป็นคนสูง
อุ้ยพิมเริ่มแล้ววะ
ต่อไงวะ
ทำไงวะคือทุกคนมันร้านสิบบาทมันจะต่อได้จริงๆใช่ไหม
สรุปเขาซื้อมาให้เอากาวติดไม่ได้ต่อ
อุ้ยยากเหมือนกันนะ
เฮ้ยต่อได้
อุ้ยต่ออะไร
ต่อได้นี่นะ ใครบอกว่าสิบบาทไม่ดีนี่
เออสิบบาทก็ดีนะพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปแบบว่าไปเลยนะพาไปดูร้านนะคะแต่ว่าไม่ใช่วันนี้
ใช่ใช่ เดี๋ยวพอเราว่างๆเดี๋ยวพาไปทัวร์ร้านนะคะ
ใช่แล้ว
นี่เราดูรูปอันนี้ก็ได้นะ จะพังไหม จะพังหรือเปล่าจะพังไหม
จะพังหรือเปล่า พิมพ์ผู้ที่ชอบทำทุกอย่างพัง
ต่อได้แต่ว่าเวลาเอาออกคือเอาออกไม่ได้แล้วนะคะ
เอาออกไม่ได้
มันต่อไม่ได้
ต่อยากอยู่นะ
อืม
โอ้แต่ของพิมพ์อะง่ายมากไม่ต่อไม่ได้เว้
มันหายไปอันนึงอ่ะ
ย มันไม่ได้หายหรอกพิมพ์อะ
อ้าว
ทำเองทำหาเอง
พิมพ์อีกแล้ว เนี่ยทำไมมันไม่ไอ้นี่กันนะมันไม่พอดีกัน
พิมพ์อะชอบทำหาย
อันนี้คือเป็นไง
หายตลอด เอ้าอันนี้ไม่เห็นมีรูให้แบบ
อ๋อเราผิดอัน
นี่นี่เลยทุกคน ก็อันนี้กับอันนี้ใช่ไหม
อ๋อฉันต่อผิดอัน
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
โอ้
จะรอดไหมนะ
ไม่
ไม่น่ารอด เฮ้ยพิมพ์จะเสร็จแล้วนะคะ
อย่าอย่าข่ม
จะเสร็จแล้วนะคะ
มันข่มอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ย
แบบนี้มันหายอันนึง
กระเดนอีกแล้วว่าทุกคน
แบบนี้มันหายอันนึงข้างบนอะ
ไอจุกนี่ไง
ไม่มันเป็นสีใส
ไหนอี ทุกคนของพิมพ์ทำไม่ได้แน่เลย
อ๋ออันนี้มันไม่ตรงอันนี้
บูลี่
เอาออกไม่ได้
ทุกคนห้ามบูลี่
มันเอาออกไม่ได้อะ
นี่แต่ว่าตรงโดนัทนี่คือทำไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะทุกคน ก็แบบก็เสร็จแล้วนะก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าอะไรหรอกนะ
อุ้ยได้แล้ว
น่ารักน่ารักเลย
เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยเออน่ารักอะแต่ว่าตรงนี้จะมีตรงที่เราตอบผิดคือตรงนี้นะคะ
<laughs> ก็คืออันที่ตาโบบะนะคะทุกคน นี่นี่เป็นร้านโดนัทจิ๋ว
เฮ้ยน่ารักอะ
ทุกคนมันน่ารักจริงๆนะเนี่ย
อืม
น่ารักมากดูสิ
เป็นสิบบาทที่คุ้มค่ามาก พิมพ์จะตอบเป็นนี่ค่ะร้านน้ำ
หนาวอะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเห็นแล้ว
จูส จูสจูส
นี่จะตอบเป็นเออร้านกาแฟอุ้ยร้านกาแฟนะคะทุกคนเห็นไหมร้านกาแฟ โอ้โหอันนี้แน่นมาก นี่ก็คือถ้าต่อผิดก็แกะไม่ออกแล้วนะ แน่นจริง โอ้
ต่อถูกป่าวเนี่ย งงอ่ะ
อุ้ยพิมพ์นี่แบบงงตลอดอะ
ดูดิ
อยากพูดคำหยาบไม่ดี
คุณพีมดูสิคะ
พิมพ์ อันนี้มันอะไร
งงมากว่าทำไมไม่เหมือนแบบ เอาแบบร้านพิซซ่ามาดู
ไหวไหมเนี่ย
อันไหนนี่นี่นี่อ๋อเหมือนแบบแหละเหมือนแบบแหละเมื่อกี้ไม่เหมือนแบบ
ว่าอยู่เอ๊ะทำไมทำไมพิมพ์เอาแบบของพิซซ่ามาดูอ้าวทุกคนนี้มัน กดไม่ได้ เออได้แล้ว
นี่จะเสร็จแล้วอะ
ใช่หรอ เร็วมากเลย
เร็ว
<laughs> เร็ว
นี่ร้านขายน้ำเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นก็หลับตาค่ะ นี่ ได้สองร้านแล้ว
อุ้ย
ด้วยว่ะ ได้สองร้านแล้ว
เสร็จแล้วทุกคนแต่ว่าเอิ่มมันมีอันนึงที่แบบว่าเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคะก็เลยแบบว่าต่อได้แค่นี้นะมันคงไม่หล่นมาทับลูกค้าหรอกใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยมันแบบมันกดลงไปไม่ได้นะทุกคนเอ่อร้านไอศครีมนะคะ
ไหน แล้วก็พิมพ์ต่อเป็นนี่ค่ะต้นผลไม้ ต้นอะไรเอ่ยต้นแอปเปิลนะคะสีแดงน่าจะแอปเปิล
เรา อืม
หรือเปล่า
คลิปนี้ประมาณสิบแปดชั่วโมง
อืมสิบแปดชั่วโมงเรื่องนี้น่าจะตอบไม่ยากนะคะน่าจะ easy มากๆ
เออ อันอันเล็ก อันนี้เราจะดูว่าผิดอันแล้วนะคะ
<laughs> ไปกินจะทำเป็นไฮไลท์ไปเลย
อุ้ยอยากเดี๋ยวไปกอกๆไม่ได้ยิน
งงอ่ะเอาอะไรมาให้เล่นเนี่ย
โอเคค่ะตอนนี้นะคะพิมพ์กับพิมพ์ก็ได้ต่อเลโก้กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราดูอันแรกที่เราทำกันดีกว่า
นี้ร้านโดนัทค่ะ
จิ๋วมากน่ารักว่าเดี๋ยวพิมจะเอาไปวางตรงโต๊ะเอา นี่น่ารัก
นี่อยู่แล้ว
น่ารักจังเลย
อันต่อไป
น้อง
อะไร
อันนี้
ร้านขายน้ำ
อ๋อเออใช่ใช่จำได้ไงอ่ะ
อยู่แล้วอะ
นี่เป็นร้านไข่น้ำเนี่ยเป็น beauty blogger ปะเอิ่ม
ทำไมไม่พูดกัน
เอิ่ม
ปิดหน้าเต็มปิดหน้า
อ่ะอ่ะอ่ะถึงหน้าตัวเองนะอ่ะอ๋อนี่ไงโฟกัสแล้วน่ารักมากต่อไปต่อไป
นี่ร้านขายน้ำ อันต่อไปอันนี้พิซซ่าฮัทค่ะหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
พิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ อืมมีคนเรียก อืม
Coffee Shop
<laughs> ทุกคนคือมันเกิดอุบัติเหตุแบบว่าไอ้ตรงเนี้ยมันแบบ มันมันแบบ มันเอาลงไม่ได้ทุกคนก็เลยแบบมาเป็นโคมไฟของร้านแล้วกัน เห็นว่าน่ารักน่าโฟกัสหน้าพิมพ์
ร้านไอศครีมที่ไม่มีไอศครีม
ไอศครีม ร้าน เออแล้วเป็นเออ มันคือร้านไอศครีมที่มีไอศครีมนะคะ จานจาน
สุดท้ายแล้ว
เป็น
ต้มผลไม้
<laughs>
<laughs> อันนี้คือต้มผลไม้
มันคือ ต้นผลไม้นะคะกำลังทำแลบ แลบอยู่
มึงไอ้สัตว์มึงเราทำแลบอยู่เอาทำแลบไปดูดิ
โอ้อย่าพูดคำหยาบ
ทำแลบ แลบดิ
ทำแลบแลบนี้นะคะก็เรามาลืมเราลืมปิดคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มึงอันนี้คลิปอะไรปิดคลิปเลย
ไม่รู้ <laughs>